หนูดีมาแล้วจ้า เฮ้ยกลับมาจากโรงเรียนและวันนี้ การบ้านเยอะซะด้วย ไปเอากระเป๋าที่หลังรถดีกว่า ของเยอะจังเลย นี่แอบเจอแล้วกระเป๋า เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
พี่ดี หาอะไรอยู่อะลูก
หนูได้ยินเสียง
เสียงอะไรอะ
นี่เสียงนี้
เฮ้ย พี่ดี เฮ้ย เฮ้ย พี่ดี ทำไมมันมีเสียงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นสิ
ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยพี่ดี ดูสิเฮ้ย
บรรยากาศก็น่า
ป๊าป๊าว่าชักยังไงยังไงแล้วนะ นี่ก็ค่ำซะด้วยอ่ะ เอ๊แต่ว่า เฮ้ยได้ยินอีกแล้วอ่ะ
ใช้มาจากตรงนี้
ไหนไหนไหนลองหาดูอีกทีสิ
เฮ้ยต้อง
เอ๊ อุ้ยนี่ไงพี่ดี
นี่หมา
เจอแล้ว เสียงหมาหรือเปล่า เอ๊ะ แต่ว่าพี่ดี อันนี้มันเป็นตุ๊กตาหมานี่นา
นั่นสิ
มันจะมีเสียงได้ไงอ่ะ เฮ้ยแปลว่ามันเช็คยังไงยังไงแล้วนะเนี่ย เฮ้ยหรือว่ามันจะ เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี พี่ดีเห็นอะไรไหมเมื่อกี้
หืม
เฮ้ยพี่ดีป๊าป๊าว่าเหมือนป๊าป๊าเห็นผ้าห่มมันขยับนะเนี่ยพี่ดี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่ดี ไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ดี หรือว่า
ลองดูหน่อยสิ
หรือว่าพี่ดีจะตาฝาดไป ไหนลองขยี้ตาดูแล้วดูใหม่
นั่นสิ
นี่มันจะเป็นไปได้ยังไงพี่ดี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่ดี เฮ้ยพี่ดีพี่ดีเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อน อุ้ยเมื่อกี้มันอะไรอะพี่ดี
ไม่รู้
อุ้ยน่ากลัวพี่ดี เมื่อกี้พี่ดีเห็นเหมือนป๊าป๊าเห็นไหม
เห็น
เมื่อกี้อยู่เฉยๆอะ ผ้าห่มมันก็ขยับเอง
ได้
เฮ้ยตกใจแทบแย่เลยพี่ดี มันอะไรอะ
ไม่รู้
เฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ย เฮ้ย อะไรอะหมามี
เป็นอะไรอ่ะป๋าเห็นซุบซิบกัน
เมื่อกี้พ่อผมมาขยับเอง
เออมี
ข้าวห่มอะไร
เมื่อกี้ป๊าป๊ากับหนูดีไปหาของหลังรถใช่ไหม
ใช่
เนี่ยดูสิบรรยากาศก็วังเวงมีเสียงนกร้องด้วยอ่ะ
เดี๋ยวหนูพาไปดู
เฮ้ยพี่ดีป๊าป๊ากลัว
กลัวอะไรป๋า
เมื่อกี้ อยู่ในอยู่อยู่หลังรถน่ะมันมีเสียงกุกคักกุกคักกุกคักแล้วผ้าห่มมันก็ขยับเอง
อ้าว อุ้ยมันไม่มีหรอกป๋าอะไรของป๋าเนี่ย
เดี๋ยวพามาดู
เฮ้ยน่ากลัว
เอาไปดูไปดู ไหนตรงไหนป๋าป๋า
นี่ตรงนี้แหละมามี เมื่อกี้อ่ะนานนานเห็นไหม
อันนี้มันเสียงนก
น่ากลัว เหรอ
ไหนตรงไหนป๋าป๋า
นี่ไงมีเมื่อกี้เนี่ยอยู่ๆอ่ะ ผ้าห่มมันก็ขยับเองอะมี
อุ้ยไม่มีอะไรหรอกป๋าคิดไปเองเปล่า
ไหนมีหาดูหาดูหุยดีถอยออกมาเนี่ย หุย มีอะไรหล่นลงมา
ลูกบอลไงสงสัยลมพัดอุ้ยป๋านี่
เฮ้ยลูกบอลมันจะขึ้นมาอยู่บนต้นไม้ได้ไงอะ
มันลมมันพัดขึ้นไปแล้วมันก็พัดลงมา
เฮ้ย เหรอ
เอาเดี๋ยวหาของต่อก่อนไหนไหน มันก็ไม่มีอะไรนะป๋า อืมก็ไม่มีอะไรนะพี่ดี ไม่เห็นมีอะไรเลยป๋าป๋า
เฮ้ยจริงเหรอแต่ว่าเมื่อกี้มันมีจริงๆนะ
ไม่มี
เฮ้ย นั่นไงมี ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยพี่ดี
เฮ้
เฮ้ยนั่นไง
ยหนีดีกว่าป๊าป๋า
เร็วเร็ว
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยพี่ดี
เห็นไหม
จริงๆด้วยป๋า
ป๋าบอกแล้วว่ามันมี
มี
อุ้ยมัน
มีจริงๆด้วย
มีผี เมียวเมียวอยู่ไหนเมียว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 อยู่ไหนเมียวอีหยองอยู่ไหนอีหยองอีหยองอยู่ไหนเมียวเมียวเมียว
เฮ้ย
เมียวเมียว
เฮ้ย
เมียวเมียวอยู่ไหน
นั่นมันน้องไนล์นี่นาแบบนี้
ใช่น้องไนล์หาอะไรอยู่อ่ะ
ป๊าป๊าเห็นอีเหมียวไหม
อีเหมียวเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เห็นหรอก
เมียวเมียวเมียว
เฮ้ยเฮ้ยน้องไนล์
อยู่ไหน เมียว
น้องไนล์อย่าไปแถวนั้น
ป๊าป๊าจะกลัวทำไม
อุ้ยเมื่อกี้มันมีเสียง มันมีผีอยู่หลังรถน่ะน้องไนล์
ผีไม่มีจริง
เฮ้ย
ผีไม่มีจริง
มันมีจริงๆเมื่อกี้ป๊าป๊ากับมามียังเห็นเลยใช่ไหมมามี
ใช่แล้ว
เนี่ยพี่ดีก็เห็น
ถ้างั้นหนูไปเอง
ผ้าห่ม
ฮะ
ถ้างั้นหนูไปเอง ไม่กลัว
หนูไม่ เฮ้ย ไม่กลัวเหรอ
ใช่
เฮ้ย
น้องนายระวังนะน้องนาย
น้องนาย
เมียวเมียวเมียวอยู่ไหน
เฮ้ยดูสิยังจะหาแมวอีกอยู่ดูสิไม่กลัวผีเลยอะ
นั่นน่ะสิ ใช่แล้ว
เมียวอยู่ไหนเมียวเมียว เมียว มันป้ามันอยู่ในนี้
ฮะ
ป๊าป๊าเมียวได้ยินเสียงมันแล้ว
เฮ้ยน้องนายเฮ้ยน้องนายอย่าน้องนายอย่าไปน้องนาย เฮ้ยน้องนายอย่า
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยป๊าป๊า
น้องนาย เฮ้ย
อยู่ไหนงามเมียวอยู่ไหนงามเมียว อ๋อนี่ไงเจอแล้ว นี่ไงป๊าป๊าหนูเจอแล้ว เมียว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 ป๊าป๊าเหมียวไม่ใช่ผี
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเหมียวจริงๆด้วย
นั่นน่ะสิ
น้องนายไปเจอมันที่ไหนอะเนี่ยอีเหมียวเนี่ย
ไม่เจอก็ไม่อยู่อยู่อย่างผ้าห่มไงป๊าป๊า
ฮะ หลบอยู่หลังผ้าห่ม
เอ้า
อย่าบอกนะว่าไอ้ที่เราเห็นมันขยุกขยิกขยุกขยิกอ่ะ
แล้วก็เสียงดังกุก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 อ่ะ
มันคือเสียงอีเหมียวนี่เหรอ
ใช่แล้วแสดงว่ามันเป็นเสียงอีเหมียวนี่เอง
มันแน่เลย
โอ้เอ้ยทำเราก็ตกใจหมดเลยนี่เพราะเสียงผีส
ใช่แล้วอุ้ย
ิ โอ้โหดูสิเขาตกใจกันแทบแย่เลยที่แท้ก็เป็นเจ้าเหมียวแมวของน้องนายนี่เอง
ที่แท้เสียงที่เราได้ยินน่ะก็เป็นเสียงแมวนี่เองป๊าป๊า
นั่นน่ะสิแสดงว่า
เมียมัน
ผีอ่ะไม่มีจริงในโลกสิมามีใช่ไหม
ไม่มีน้องๆไม่ต้องกลัวนะผีไม่มีนะ
แสดงว่าความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นนะครับน้องๆ
ใช่แล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฟังกดติดตามทางช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ยเมียวเมียว